สบายดี สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวขนห้วยยางมื้อนี้สาวขนก็อยู่เฮือนเนาะบ่ได้ไปไสมื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนู ต้มผักสู่กินเนาะเมนูก็หายากได้เมนูต้มผักต้มหญ้าได้มื้อนี้ผักที่เหลือกินหมูกระทะตั้งแต่หลายมื้อแล้วดอกผักเหลือไว้เนาะแม่กินกับพ่อกินกับครอบครัวหั้นแหละบางคนก็สิมาเฮ็ดเมนูต้มผักสู่กินมื้อนี้เราก็สิใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อยหม้อเราก็พดแล้วตอนนี้เนาะแป้งนัวเราก็ใส่บ่หลายหม้อเราก็พดเราก็สิเอาผักลงไปเลยเนาะเมนูกะเมนูต้มผักอยู่เฮือนผู้เดียวมื้อนี้บ่ได้ไปไสอยู่เฮือนสีข้าวเนาะเราก็สีข้าวแล้วเราก็สิมาเฮ็ดกินตอนเที่ยงเฮ็ดกินกะของอยู่ของกินกะเมนูต้มผัก <laughs> คันสิเอิ้นสุกี้กะซี้นหมูมันหยังก็บ่ได้มีจักอย่างเนาะมีแต่ผักกับกับเห็ดเข็มนี่แหละคันมีซี้นหยังสิเอิ้นว่าสุกี้เนาะก็อยากคล้ายๆสุกี้หั้นแหละมาเต็มหม้อน้อยเลยสีสันเพิ่นสิออกมาสิเป็นจั่งใดเด้บ่มีแนวกินเนาะอยู่เรือนเปิดตู้ไปเห็นเห็นผักอยู่ในตู้เนาะเราก็เลยเฮ็ดเมนูต้มผักมื้อนี้เฮ็ดเมนูต้มผักสู่กิน <laughs> เห็ดเราก็มีเนาะเห็ดปวกแต่บ่ได้เอาส้มลิโมงมาเลยบ่ได้แกงเราเลยเฮ็ดเมนูต้มผักง่ายกว่าคือสิแซ่บคักขนาดเลยผู้ใดยังบ่เคยกินมากินเด้อ <laughs> มากินเมนูต้มผักนำกันอาหารแบบจืดๆเนาะต้มผักป๊าดพอดีเต็มหม้อน้อยได้สิกินเบิดบัดนี้กินหลายอีหลีผู้สาวกินหลาย <laughs> เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคนเดียวซีมก่อนซีมจองใหญ่โลดเราอยู่คนเดียวเรากินคนเดียว แซ่บ แซ่บแล้วก็สุกแล้ว จักหน่อยจั่งสิปรุง หม้อเราก็หม้อน้อย หม้อน้อยกว่าเตา เพราะว่ากินผู้เดียวก็เฮ็ดหม้อน้อยบ่ได้ใส่หม้อใหญ่ ตอนนี้เนาะเราก็ต้มแล้วแล้ว สีสันก็สิเป็นแบบนี้เนาะ <laughs> เมนูเราก็เมนูต้มผักบ่แม่นเมนูอันอื่นเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มที่เหลือมื้อนั้นหั้นแหละ เหลือซื้อมาให้พ่อแม่กินเนาะ เพิ่นก็กินบ่เบิดยังเหลือแต่ผักดอกบ่เบิดก็ได้แต่ซี้นเบิดแล้ว มาเด้อมาเด้อมากินนำสาวขนเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินนำกัน ต้มผัก <laughs> เมนูก็ได้ บ่มีแนวอยู่แนวกินเนาะเฮ็ดผัดบ่มีส้ม มื้อแลงแม่คือสิเอาส้มมาแกงใส่ คันมันบ่มีส้มเราแกงมันก็สิบ่แซ่บเนาะเราก็เลยบ่แกง เราท่าแกงมื้อแลงเนาะ อืม ต้มผักเราก็แซ่บอยู่เด้อ เราอยู่เรือนเราบ่ได้ไปไสเราก็หาแนวอยู่แนวกิน ต้มผักต้มหญ้า แซ่บอีหลี คันมีซี้นใส่แฮ่งสิแซ่บ กินง่ายอยู่ง่าย กินต้มผัก <laughs> แซ่บ มีแต่กินบ่ได้เว้าหยังเลย เราบ่ได้ออกนาเนาะมันอยู่เฮือนสีข้าว แม่เพิ่นอยากออกนา เราก็สีข้าวสีข้าวหากันแล้วเนาะ ยังบ่แล้วเบิดคักซ้ำดอก ทำอิฐเราก็ว่าสิกินผู้เดียวเนาะแต่หลานกับน้องเพิ่นเข้ามาบ้านเราก็แบ่งพวกเพิ่นผู้เพิ่นก็กินอยู่เตียงสองคนก็กินโต๊ะเนาะ เฮ็ดแล้วก็พอดีพวกเพิ่นเข้ามาเลย จักหน่อยเพิ่นก็ออก เรากินก็คือเราบ่ได้พ้อแต่โดนนี่แหละ <laughs> ต้มผักก็ได้ ก็แต่โดนๆแล้วเนาะเราบ่ได้กิน โอ้ยแซ่บ เหงื่อออกแล้วบัดนี้ ฮ้อนสีข้าวก็พอแล้ว ไม้ถูเราก็มาไว้ซื่อๆแต่เราก็บ่ได้ใช้มันดอก เราใช้บ่วง ฮอดยามไร่ยามนาแล้วก็ มีเสียงก็นอกจากเสียงโคกสีเสียงเขาเฮ็ดเรือนเนาะ เงียบ อือฮึ ผักถ้วยหนึ่งก็จนสิเบิด ที่ว่าผู้สาวกินหลาย กินหลายอีหลีอะหลอ เอาเหลือบ่หลายก็เบิด เริ่มร้อนแล้ว หัวหั้นยังบ่ได้แห้งคักซ้ำ ร้อนมาอีกเลย แซ่บอีหลี เมนูเราก็เมนูต้มผัก มาเฮ็ดต้มผักสู่กินมื้อนี้ บ่ได้ไปไสอยู่เรือนเนาะ อยู่เรือนสีข้าว แม่ออกนาเนาะก็เลยอยู่เรือน เหลือ ตอนนี้เนาะเราก็ อิ่มแล้วก็ยังเหลือน้อยหนึ่งเนาะก็ไว้ซดบัดอยากอีก เราก็อิ่มแล้วเพราะว่า มันสิอยากไวเพราะว่าเราบ่ได้กินข้าวเนาะเรากินแบบต้มผักจั่งซี้มันก็สิแบบจักหน่อยมันก็อยากอีกหั้นนะ เราก็เริ่มอิ่มแล้วเนาะเรามื้อนี้เราก็บ่ได้ไปไสเด้ออยู่เรือน อยู่เรือนสีข้าวเนาะมื้อนี้ เราก็เลยมาเฮ็ดเมนู ต้มผักสู่กินเนาะ เอาเลยเนาะคลิปนี้สาวคนกะสิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อถ้าผิดพลาดประการใดสาวคนกะขอโทษขออภัยนำเนาะ คันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคนในคลิปอื่นอีกเนาะคลิปนี้ก็ต้องกราบคำว่าสบายดีสวัสดี